การเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่ 5 โดยการเริ่มต้นทานอาหารของมนุษย์พระเจ้าและความเสรีภาพ โครงสร้างร่างกายของคุณจะเปลี่ยนเป็นร่างกายคริสตัลไลน์ได้ด้วยกระบวนการที่จะต้องเริ่มต้นจากการปรับจิตสำนึกของคุณก่อนเป็นอันดับแรก และสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อจิตสำนึกของคุณถึงระดับการสั่นสะเทือนของมิติที่ 5 พลังงานใหม่ที่กำลังจะมาถึงโลกในขณะนี้ และผู้ช่วยเหลือจากสวรรค์ของคุณ สามารถช่วยคุณในเรื่องนี้ได้อย่างกระตือรือร้นเท่านั้น แต่คุณต้องทำงานพื้นฐานโดยให้ความร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณด้วยตนเอง และคุณต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนทัศนคติของคุณต่อการทานอาหารว่าคุณกินอะไรและเป็นอย่างไร เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญมากและนี่คือเหตุผล เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล อาหารก็มีพลังงานบางอย่างเช่นกัน และองค์ประกอบพลังงานของมนุษย์ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทุกคนกิน ตัวอย่างเช่น อาหารที่มีการสั่นสะเทือนต่ำที่สุด คืออาหารประเภทเนื้อสัตว์ ซึ่งกักเก็บพลังงานของสัตว์ที่รอดชีวิตจากความกลัว ความตาย ซึ่งเป็นอารมณ์เชิงลบที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่มีอยู่บนโลก และนั่นไม่ใช่ทั้งหมดเพราะการกินสิ่งมีชีวิตที่ถูกฆ่าตายนั้นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง สัตว์มีครอบครัวมีความรัก เช่นเดียวกับมนุษย์และไม่อยากให้ใครเขาเข้ามาฆ่าตัวเองแบบทุกข์ เจ็บปวด ทรมาน เพื่อถูกนำไปเป็นอาหารเช่นเดียวกัน เดิมทีมนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทานอาหารแบบมังสวิรัติและประเพณีการกินศพสัตว์หรือว่าซากสัตว์นั้นได้ถูกนำมายังโลกโดยเผ่าพันธุ์มังกรดราโคนิกหรือดราโคเนียนเรปทิเลียนซึ่งมีพลังงานต่ำและพวกเขาต้องการอาหารดังกล่าวเพื่อดำรงชีวิตอยู่บนโลก ดังนั้นพวกเหล่าสัตว์เลื้อยคลานเรปทิเลียนดราโคเนียนจึงเปลี่ยนธรรมชาติของการโภชนาการของมนุษย์เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง ซึ่งได้เร่งการสืบเชื้อสายของผู้คนบนโลกที่ในอดีตเคยเป็นมิติที่ 5 ให้ต่ำลงไปสู่มิติที่ 3 และนี่คือวิธีที่พลังงานจากเนื้อสัตว์แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของผู้คนทำให้เกิดความไม่สบายกายและใจ และทำให้เจ็บป่วยง่าย มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนมาก และมีพลังที่หลากหลายมากที่สุด และพลังงานนั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและจิตใจในขณะนั้นๆ และทุกสิ่งที่เรากินหรือว่าเราดื่ม จะหล่อเลี้ยงพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งในตัวเราเอง ตัวอย่างเช่นอาหารที่เป็นพืชพันธุ์ที่มีชีวิตเช่น ผักและผลไม้ ซึ่งดึงดูดซับพลังงานขององค์ประกอบทางธรรมชาติทั้งหมด จะนำพลังงานสูงเชิงบวกที่มีชีวิตนั้นไปด้วย ซึ่งเมื่อเราถูกดึงดูดด้วยพลังงานเชิงบวกของบุคคล มันจะช่วยเพิ่มพลังงานบวกได้อย่างมาก ส่วนอาหารที่เป็นประเภทสัตว์ที่ตายแล้ว ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ที่ถูกเชือดมานั้น จะเลี้ยงคุณสมบัติในเชิงลบที่สุดของผู้คน โดยถูกดึงดูดการสั่นสะเทือนไปสู่พลังงานเชิงลบของคนที่ทานเนื้อสัตว์นั่นเอง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่ก้าวร้าวและชอบหมกมุ่นอยู่กับกิเลสตัณหาความโลภความอยากมั่งคั่งในอำนาจ พวกเขามักจะชอบกินเนื้อสัตว์เช่นกันเพราะมันชอบสิ่งที่ดึงดูดเหมือนกันนั่นเอง เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมนิสัยการกินที่ไม่เป็นธรรมชาตินี้ สัตว์เลื้อยคลานเรปทิเลียนจึงได้สร้างความเชื่อที่ผิดๆมากมาย โดยให้มนุษย์คิดว่าร่างกายต้องการเนื้อสัตว์เพื่อให้ร่างกายแข็งแกร่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีของขวัญจากพืชธรรมชาติมากมายที่สามารถรองรับร่างกายของคุณที่ทำงานหนักในระดับที่เหมาะสมได้ และอาหารจากธรรมชาติตามธรรมชาตินี้ทำให้มนุษย์มีความเข้มแข็งทางด้านศีลธรรมเป็นอันดับแรก ซึ่งบางครั้งจิตสำนึกดีก็มีความสำคัญมากกว่าความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพอีกด้วย ในส่วนของอาหารประเภทเนื้อสัตว์นั้น เป็นตัวแทนของเชื้อโรคทั้งไวรัสแบคทีเรีย พยาธิซึ่งมีประโยชน์เฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อของคนเท่านั้น แต่ไม่ใช่ในส่วนของจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่เหล่าผู้ควบคุมโลกที่แนะนำและต้องการให้คุณใช้อาหารที่มีการสั่นสะเทือนต่ำที่ผิดปกตินี้ในประเพณีของผู้คนบนโลก แต่ตอนนี้ถึงเวลาของการกลับคืนสู่ต้นกำเนิดของเราและในด้านของชีวิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมนุษย์ ซึ่งก็คือโภชนาการที่ดีต่อจิตวิญญาณที่สูงส่ง หรือตัวตนของเรา Higher Self ของเรานั่นเอง ให้จำไว้ว่าไม่มียาชนิดไหนที่ผลิตมาจากเนื้อสัตว์ มีแต่ผลิตมาจากพืชพันธุ์สมุนไพรทั้งสิ้น ทุกจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมกัน เราจึงไม่ควรทานเนื้อสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง ด้วยเจตจำนงเสรีอิสระ ไม่มีใครไปบังคับให้คุณต้องหยุดเลิกทานเนื้อสัตว์ แต่คุณจะหยุดทานเมื่อคุณพร้อม จะดีที่สุด ด้วยจิตวิญญาณของคุณและด้วยสัญชาตญาณของคุณ โดย Boos Day